จุดยืนของเราตั้งแต่มีการปะทะกันก็คือว่ายึดคืนพื้นที่ตามแนว1:50,000 ซึ่งเป็นเส้นแดนที่เรายึดมั่นอยู่ในขณะนี้กับทำลายศักยภาพทางการทหารของกัมพูชาไม่ให้เป็นภัยคุกคามกับเรา เพราะฉะนั้นณขณะนี้ก็ต้องถือว่าเราก็มาถึงใกล้ถึงเป้าหมาย ตามยุทธการที่เราวางไว้นะเพราะว่าถ้าหันไปดู การรบในช่วง 15 วันที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าเราก็ยึดคืนพื้นที่สำคัญได้เกือบหมดตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะ ที่สำคัญที่อยู่หน้าจอเนี่ยนะฮะก็คือเนิน
ครับ
350 เนี่ยเราก็ยึดกลับคืนมาได้แล้วนะฮะ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีความสูญเสียแต่ว่าก็ต้องบอกว่าการยึดพื้นที่ตามแนวชายแดนทั้งหมดที่เห็นในแผนที่เนี่ยนะก็เหลืออีกไม่กี่พื้นที่ที่เป็นสีแดงๆเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเรายึดคืนไม่ได้นะคือเราก็เข้าไปยึดพื้นที่แล้วล่ะแต่ว่ายังมีปัญหาที่ทางกัมพูชาเขายังมีการตอบโต้มันก็ยังถือว่ายังยึดคืนพื้นที่ไม่สมบูรณ์ทั้ง
ค่ะ ค่ะ
100% นะ
ครับนะฮะมันมีการยิงกันเป็นระยะนะฮะมีการใช้อาวุธ
แล้วฮะ ใช่
ปืนขนาดเล็กเนี่ยนะฮะยิงมาเป็นระยะระยะนะฮะจุดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับก็คือในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะฮะใน 3-4 อำเภอของจังหวัดสระแก้วซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับปอยเป็ด นะครับเป็นพื้นที่ที่มีคาสิโนอยู่อย่างหนาแน่นนะครับแล้วก็ทางกองทัพของเราเนี่ยก็ได้ไปทำลายขีดความสามารถนะครับในหลายคาสิโนนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันปรากฏเป็นข่าวอันนี้เป็นจุดแรกที่ต้องระวังนะฮะพื้นที่จังหวัดสระแก้วส่วนอีกพื้นที่หนึ่งก็คือที่จังหวัดตราด
ค่ะ
นะฮะที่จังหวัดตราดนะครับต้องถือว่าอันนี้นาวิกโยธินนะฮะท่านทำหน้าที่ได้อย่างเข้มแข็งเป็นอย่างยิ่งนะฮะจุดนี้เนี่ยมีความน่าห่วงอยู่นิดนึงนะฮะเพราะว่ามันเกิดกรณีขาที่8อ่ะพี่โก้
ครับ
ค่ะ
นะครับมีการโอ้โหนะฮะวางอาวุธนะครับวางทุ่นระเบิดไว้จำนวนมากนะครับนะฮะแล้วก็แน่นอนในส่วนของกองทัพเรือเนี่ย
อืม
<coughs> ภารกิจที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือยุทธปัจจัยนะฮะซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏเป็นข่าวมากๆเลยทีเดียวนะฮะแต่ภาพของการขนน้ำมันทางทะเลก็ยังมีให้เห็นอยู่เนืองๆนะครับพี่โก้ครับ
ค่ะ
ส่วนทางบ้านเมื่อกี้ยังอยู่ที่ตราดนะก็ในส่วนของจันทบุรีและตราดเนี่ยนะก็เขามีการเข้าไปควบคุมตรวจสอบพื้นที่บ้านหนองรี
ครับ
แล้วก็บ้านท่าเส้นแล้วเมื่อวานนี้ก็มีการถล่มคาสิโนที่ธมดาเพิ่มเติมนะเนื่องจากว่าเราก็พบว่าเป็นใช้เป็นฐานที่มั่นในการ
ธรรมดาครับ
ทหารแล้วก็มีการ เก็บคลังเป็นเหมือนคลังอาวุธที่เห็นภาพนี้ก็จะ
ค่ะ
ไปเก็บอาวุธได้จำนวนมากเลยแล้วก็รวมถึงมีแผนฝึกอบรมการวางทุ่นระเบิดอะไรต่างๆซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ว่ากันว่าเดี๋ยวเราจะเอาหลักฐานเหล่านี้แหละไปชี้แจงในที่ประชุมของรัฐมนตรี
ใช่ครับ
อาเซียนสมัยพิเศษเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยนะเพื่อให้เห็นว่ากระบวนการต่างๆที่ทางกัมพูชาดำเนินการเนี่ยมันละเมิดข้อตกลงโดยเฉพาะข้อตกลงอนุสัญญาออตตาวาเกี่ยวกับทุ่นระเบิดเนี่ยชัดแจ้งนะฮะเพราะว่ามีการยังคงมีการใช้ทุ่นระเบิดอยู่นะแต่ว่ามาของบประมาณจาก
ค่ะ
ทางโครงการเพื่อไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่กลับกลายเป็นไปวางระเบิดเองส่วนกลับมาที่บ้านที่เนิน
ค่ะ ค่ะ
350 นิดนึงนะครับก็มีคนสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะ
ครับ
เรายึดคืนมาเนี่ยด้วยความยากลำบากขนาดไหนนะก็เท่าที่สอบถามดูเนี่ยก็เราใช้วิธีตีโอบฮะ
ครับ
คุณพี่หนุ่มคือถ้าดูจากภาพแผนที่เนี่ยจะเห็นว่าเรายึดปราสาทตาควายที่เป็นภาพที่เห็นอยู่ในแผนที่เนี่ยทางด้านขวาใช่ไหมฮะแล้วเจ้าเนิน
ครับ นะฮะไอตัวสีแดงเนาะ
350 เนี่ย
ครับ
คือสีแดงๆทีนี้ก่อนหน้านี้เราพยายามจะรุกขึ้นไปทางปราสาทตาควายเพื่อจะขึ้นเนินไปเพื่อยึดพื้นที่แต่ก็โดนตอบโต้จากทหารกัมพูชาค่อนข้างหนัก แล้วก็มันมีการส่งเสบียงส่งกำลังขึ้นมาจากอีกด้านหนึ่งนะฮะเพราะนั้นก็ที่เห็นเนี่ยนะคือช่องกลางแล้วก็ช่องติ๊กโบเนี่ยก็ปรากฏว่าทางฐานไทยก็เลยใช้วิธีโอบล้อมก็คือเอาF16
ครับ ครับ
เนี่ยไปบินถล่มบริเวณทางด้านหลังของเนิน 350 เพื่อตัด
ค่ะ
การส่งเสบียงนะฮะก็คือที่ช่องติ๊กโบกับช่องกลาง
ช่องกลาง
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เอาทหารรุกโอบเข้าไปทางด้านนี้บวกกับทางด้านหน้าของปราสาทตาควายก็ใช้ปฏิบัติการคราวนี้เขาว่ากันว่าประมาณสัก6ชั่วโมง
ครับ ครับ
ก็มีการเอา F16 ไปบอมแล้วก็ใช้ราบทหารราบขึ้นไปจัดการเผด็จศึกอีกทีหนึ่งนะแต่ก็แน่นอนแล้วก็เป้าหมายเราคือเราต้องการยึดเนิน 350 แล้วก็เอาร่างนายทหารผู้เสียชีวิตทั้งสองนายเนี่ยกลับมาก็สามารถปฏิบัติการสำเร็จแล้วในที่สุดก็
ค่ะ
ทางแม่ทัพภาค2เองแล้วก็อดีตแม่ทัพภาค2นะ
ค่ะ
ครับ
ก็เดินทางขึ้นไปดูแล้วก็ไปรับศพทหารกล้ากลับลงมานะฮะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้พูดถึงทหารกล้าที่เหยียบทุ่นระเบิดบริเวณชายแดนตราดนะคะสูญเสียขาเป็นรายที่ 8 แล้วนายอนุทินชาญวีรกูลก็เดินทางไปที่พื้นที่ค่ะเพื่อที่จะเข้าเยี่ยมและก็ให้กำลังใจจ่าเอกเทิดพงศ์ผมนาราทหารช่างสังกัดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดกองทัพเรือนะคะซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์เหยียบทุ่นระเบิดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาจนต้องสูญเสียขานับเป็นทหารรายที่ 8 แล้วจากเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งเรื่องนี้คุณอนุทินก็ได้พูดออกมานะคะบอกว่าทำกันแบบนี้จะมาพูดว่าให้เลิกแล้วต่อกันก็คงไม่ได้นี่คือการรุกล้ำดินแดนไทยเรื่องนี้ต้องบอกให้นานาชาติรู้ได้ว่าแทนที่จะมาบอกให้ไทยทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ต้องไปบอกฝั่งที่เขากระทำเราบ้างให้เขาหยุดการกระทำส่วนใครจะมาบอกให้ไทยทำอะไร ขอบอกว่าไทยมีแนวทางของเราและจะจัดการในสิ่งที่สมควรจะปล่อยให้พี่น้องประชาชนคนไทยทหารไทยมาถูกกระทำแบบนี้ไม่ได้นะคะก็เป็นถ้อยคำของคุณอนุทินชาญวีรกูลและก็มีความเคลื่อนไหวของพลโทบุญสินพาดกลางค่ะเหมือนที่พี่โก้ได้กล่าวไปนะคะท่านก็เป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบก และอดีตแม่ทัพภาคที่2ค่ะก็พร้อมคณะเดินทางไปที่ปราสาทตาควายเนิน 350 เพื่อให้กำลังใจพี่น้องทหารที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วที่สำคัญก็นำเครื่องยุทโธปกรณ์อุปโภคบริโภคนะคะข้าวสารอาหารแห้งรวมถึงผ้าห่มไปให้ทหารด้วยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ทางแม่ทัพกุ้งค่ะก็ไปจุดธูปแล้วก็ไหว้ปราสาทตาควายและแผ่นดินนี้นะคะซึ่งท่านก็บอกว่าผืนแผ่นดินนี้คือผืนแผ่นดินไทยและลูกหลานได้ปกป้องผืนแผ่นดินไทยด้วยเลือดเนื้อและชีวิตขอให้ปกปักรักษาลูกหลานที่มาปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติให้แคล้วคลาดปลอดภัยศัตรูขอให้แพ้พ่ายไป
ครับ
นอกจากนี้นะคะ พลโทบุญสินเนี่ยก็ได้เข้าเยี่ยมน้องๆทหารที่อยู่ในที่พักซึ่งกำลังทำอาหารเป็นอาหารอีสานคุณผู้ชมเขากำลังทานซอยจุกันอยู่เลยค่ะจึงได้พูดคุยให้กำลังใจแล้วก็มอบเงินให้ไปซื้ออาหารเพิ่มเติมมากินกันภายในฐานทัพนะคะ
ครับแต่มันก็มีเรื่องจะฮาหรือไม่ฮาก็ไม่รู้นะฮะ
ครับ
CG เหรอคะ
ก็ ทาง BVTV Plus News นะซึ่งเป็นสื่อ
ค่ะ
ครับ
กัมพูชาอยู่ที่กรุงพนมเปญแล้วก็มีการทำ Facebook มีผู้ติดตามอยู่ประมาณสัก 160,000 กว่าคนเนี่ยก็มีการเผยแพร่ภาพอันหนึ่งแล้วก็บอกว่าไอ้ภาพที่ พลโทบุญสินและคณะขึ้นไปเนี่ยมันเป็นภาพหลอกลวง
ค่ะ
ครับ
เป็นการเป็นเรียกอะไรเป็น fake news นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ่ายทำขึ้นในสตูดิโอ
เป็นการตัดต่อครับ
ค่ะเป็น green screen ใช่ไหมเอามาใส่แบบนี้แล้วก็เอาไปทำเทคนิคต่างๆตัดต่อไม่ได้ไปจริงหรอกจัดฉากขึ้นมา
อย่างที่เห็นเนี่ยนะ ซึ่ง ซึ่งคนไทยก็คงงงๆว่าแบบเอ๊ะตกลงอะไร fake กันแน่เนี่ยเพราะมันก็เห็นกันอยู่ว่าเราก็ลงพื้นที่จริงอะนะแต่ว่าทางกัมพูชาเขาก็พยายามจะสื่อกับคนของเขาอะ
ครับ ใช่นะครับ ครับ
ว่าเนิน 350 ยังคง
เป็นของเขาอยู่
ไม่ได้ยึดได้เบ็ดเสร็จโดยฝ่ายไทยแล้วมั้งก็เลยเอาภาพนี้มาทำแล้วก็เอา
ค่ะ
blue key หรือ green อันนี้นะฮะฉากเขียวเนี่ยไป
Green screen ค่ะ
วางไว้ข้างหลังแล้วทำเป็นเหมือนกับว่าเรามีการจัดฉากซะอย่างนั้นนะ
เราก็เข้าใจทำเนาะ
ก็เป็นอะไรที่
ครับ
ค่ะ
แปลกๆดีเหมือนกันนะกัมพูชาเนี่ยเขาก็ทำได้ทุกอย่างเหมือนกันเนาะขณะเดียวกันเนี่ยนะก็มีข่าวว่าทางฮุนเซนนะฮะก็มีการโพสต์ล่าสุดออกมาถึงเรื่องของ3ความอยุติธรรม
อืม ใช่ครับ
ค่ะ
นะแกบอกว่า3ความอยุติธรรมที่กัมพูชาได้รับจากความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชานะฮะโดยแกบอกว่า3เรื่องก็คือว่า หนึ่งคือเกียรติยศและศักดิ์ศรีของประเทศกำลังถูกทำร้ายโดยกองทัพไทยและรัฐบาลไทยเพราะว่าเขมรถูกลุกลานแต่พวกเขาอ้างว่าเป็นการป้องกันตนเองจากการคุกคามของเรานี่คืออยุติธรรมที่สองอยุติธรรมที่สามคือเขมรถูกลุกรานแต่กลับมีการสร้างเรื่องราวใหม่ว่านี่คือการรณรงค์ปราบปรามการหลอกลวงทางออนไลน์นะแล้วก็เขมรเราถูกลุกลานแต่กลับถูกกดดันให้หยุดยิงเพียงฝ่ายเดียวนี่คือความอยุติธรรม3ชั้นซ้อนกันแกว่างั้นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วแกก็บอกว่าเนี่ยประเทศเล็กๆอย่างกัมพูชาถูกบีบให้ยอมรับการหลอกลวงเพื่อเอาใจมหาอำนาจที่ใหญ่กว่านี่คือความจริงที่โหดร้ายของการเมืองระหว่างประเทศความยุติธรรมจะไม่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติสำหรับความอ่อนแอการพูดความจริงแกกล้าพูดนะ
ครับ
การพูดความจริงเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอหลักฐานอย่างเดียวไม่เพียงพอความทุกข์ทรมานเพียงลำพังไม่มีใครมองเห็นนะแกก็ตัดพ้อต่อว่า
โอ้โห ครับ นะ
และแกก็บอกว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะฮะสงครามครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงให้กับกัมพูชาและเราจะไม่ยอมแพ้
โอ้
นี่
ค่ะ
โหนะครับก็ยังนะฮะ
แกว่างั้นนะฮะ
สร้างความฮึกเหิมนะครับให้กับกองทัพแล้วก็ประชาชนในประเทศอยู่นะ
แต่ผมว่าถ้าพูดอย่างนี้เนี่ย ถ้าพูดอย่างนี้ถ้อยคำแบบนี้แสดงว่าชักไม่ค่อยฮึกเหิมแล้วล่ะ
ครับ ชักไม่ค่อย
ค่ะ
ชักรู้ชะตาแล้วว่าคงต่อกรไม่ไหวแล้ว
ฮึกเหิม ครับ
อืม
นะครับก็เดี๋ยวคงได้ติดตามนะฮะไฮไลท์สำคัญอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์ครับการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศวาระพิเศษนะครับ
ฮะ
นะ
แล้วก็เมื่อวันอาทิตย์นะก็มีคนที่ทำ
ครับ
เป็นคลิปออกมานะซึ่งอันนี้ก็ผมขออนุญาตนำมาใช้ก็แล้วกันนะครับเป็นคลิป AI สดุดีทหารกล้า 21 นายที่
ค่ะ
เสียชีวิตไปในสงครามครั้งนี้นะก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะเขาก็ทำเป็น
ครับ
AI สดุดีทั้ง 21 คนเลยนะฮะก็เป็นภาพ AI นะฮะ
นะครับมาดูแล้วนะครับซึ้งเป็นอย่างยิ่ง นะครับ
ฮะ เดี๋ยวนี้ AI มันทำได้หลายอย่าง
ค่ะ generate ได้หลายแบบนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ถึงไม่มี green screen ก็สามารถ generate ขึ้นมาได้ค่ะ
ครับผมฮะ
อ่ะ นะครับ
ส่วนทางด้าน ท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์นี่ท่านก็พูดสั้นๆนะฮะในการที่จะเดินทางไปประชุมเนี่ยก็บอกว่าก็อาเซียนก็จะเป็นเวทีสำคัญสำหรับไทยแล้วก็จะเป็นเวทีที่น่าจะเป็นคุณกับประเทศไทยและเป็นโอกาสที่จะสามารถแสดง
ค่ะ
ชี้แจงข้อมูลหลักฐานทุกสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งก็ ท่านเปรยอย่างนี้เนี่ยแสดงว่ามีการรวบรวมหลักฐานตั้งแต่วันแรกไปจนถึ
อืม ค่ะวันนี้แหละ
งวันนี้เนี่ยนะฮะว่ากัมพูชาเนี่ยเริ่มลุกลานไทยยังไง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็หลักฐานประจักษ์พยานต่างๆของกัมพูชา ไม่ว่าจะเรื่องของการวางกับดักทุ่นระเบิดอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็คงจะ
ค่ะ
มีการเอามาชี้แจงในที่ประชุมของ รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนสมัยพิเศษเนี่ยนะฮะซึ่งอันนี้ก็คาดว่าก็จะทำให้
ต่างประเทศอาเซียน ค่ะ
เป็นคุณกับประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดทำได้จริงๆก็จะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงนะคะสงครามไทยกัมพูชาก๊อก2จะไม่ยืดยื้ออีกต่อไปคุณผู้ชมก็ต้องมาดูกันต่อว่าวันนี้ข้อสรุปของการประชุมจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าเงื่อนไขก็คือกัมพูชาซึ่งเป็นฝ่ายที่ใช้กำลังรุกรานไทยเนี่ยก็ต้องประกาศหยุดยิงด้วยนะ
ครับ
ก็ต้องยอมรับสิ่งที่ตัวเองพูดด้วยแหละ
ก็เราชัดเจนว่าเขาต้องหยุดยิงก่อน
บอกจะหยุดยิงก็ต้องหยุดอ่ะ
เขาต้องหยุดยิงก่อน
ครับ
ค่ะ
แน่ๆคือเราจะไม่เป็นฝ่ายหยุดยิงก่อนแล้วก็หลังจากประกาศหยุดยิงแล้วโดยปกติมันก็จะมีไทม์ไลน์ว่าประกาศหยุดยิงจะเริ่มมีผลบังคับภายในกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงไม่ใช่บอกหยุดยิงปุ๊บหยุดยิงเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็คงจะต้องมีลักษณะอย่างนั้นแล้วก็ในการประชุมครั้งนี้ก็คงอย่างที่บอกแหละคงไม่ได้มีการรับปากอะไรกันหรอกว่าจะหยุดยิงแต่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะที่จะทำให้กัมพูชาต้องยอมรับซะก่อนว่าที่ผ่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่โก้
ครับ
มาเป็นคนเริ่มทำให้เกิดปัญหานี้แล้วก็ยอมรับที่จะต้องมีการเจรจาหยุดยิงแล้วนะ
ค่ะ เขาจะยอมรับไหมเนี่ย ค่ะ พี่โก้นี้ภาพอะไรคะพี่โก้
นะครับ อันนี้เป็นภาพนะฮะ
เขาไอ้เขื่อนดักตะกอน
เป็น เขื่อนดักตะกอนนะในพื้นที่แถวจังหวัดตราดนะครับคือไอ้พื้นที่นี้นะครับกองทัพเรือนะฮะทำการประท้วงมาแล้วก่อนหน้านี้
ค่ะ
ฮะ
นะครับแล้วก็ทางกัมพูชาเนี่ยไม่ยอมรื้อนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะฮะมีการรื้อเกิดขึ้น
คือว่าจริงที่เขารื้อก็เพราะว่าเราก็ขู่ว่าถ้าไม่รื้อเราก็จะมีการยิงทำลายนะ
นะครับ ใช่ครับ
ก็ดูถ้าดูแล้วเนี่ยก็เหมือนกับกัมพูชาเองก็เริ่มรู้แล้วล่ะว่าศักยภาพทางการทหารของตัวเองเนี่ยคงสู้รบปรบมือกับเราไม่ไหวหรอกเพราะนั้นก็
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
เริ่มมีท่าทีที่อ่อนลงนะฮะแต่ก็จะมีลูกติดตามพัวพันอยู่บ้างยิง BM 21 ออกมาบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะฮะก็เป็นลักษณะที่สู้พางถอยพางแล้วล่ะตอนนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะไทยก็ยังไว้วางใจท่าทีของกัมพูชายังไม่ได้นะคะ
ครับ
ครับ